สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง มื้อนี้บ๊อบบี้มาอยู่นาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาสามคน บ๊อบบี้แล้วก็ครูจ่อย น้องนิวเนาะ แต่ว่าน้องนิวไปเล่นกับหมู่เลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ๊อบบี้สิมาถ่ายคลิปอันนี้ขนเฟืองเนาะพี่น้องเนาะ ขนเฟืองมาใส่เถียงตัวนี้เด้อพี่น้อง หลังจากที่มันมีโฮงฮำอยู่พู้น บ่อนเฮาผูกงัวผูกควายหั้นนะพี่น้อง งัวควายมันดึงหั้นนะ เฮาก็เลยสิหาบเนี่ยกับครูจ่อย หาบเฟืองกับครูจ่อยมาไว้เถียงเนาะ มันผูกเอาไว้โฮงฮำหั่น เฮาก็ผูกงัวใส่หั่น เพิ่นว่ามันดึงมันจ่อง มันก็ดึงลงมาเหยียบมาหยังเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิไปขนมาไว้ มันเป็นโคนเป็นโคนอยู่แล้วพี่น้อง ครูจ่อยกำลังหาบมา
ย่านเชือกขาดได้ก็ค่อยย่าง
ฮะ นี่พี่น้อง ครูจ่อยหาบมาเลย <laughs> เฮาสิหาบมาไว้เถียง อู้หู
บ่ได้หนักดอก ย่านเชือกขาด ค่อยๆ ย่าง
มันบ่ได้หนักเด้อพี่น้อง ย่านเชือก
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
เฟืองก่อน
ครูจ่อยหาบไปแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ๊อบบี้สิไปหาบคือกัน หาบมาไว้เถียง แล้วก็สิเอาออก พอได้ผูกงัวผูกควายได้เต็มที่เลยเนาะ เพราะว่าเฮาผูกแต่ทางข้าง บัดเฟืองอยู่ในกลางมัน มันก็ดึงนะ เวลาเฮาผูกงัวใส่มันก็ดึง มันก็เหยียบ เฮาเสียดายมัน แต่ว่ามันกินได้ มันบ่ได้กินดอกพี่น้อง กินมื้อหนึ่งสองสามมัด นี่สิเอาไว้เถียง จักหน่อยครูจ่อยสิเอาขึ้นเถียงทางหลัง ไป นี่พี่น้อง ก็คือเวลาเฮาผูกงัวหั้นนะ อันนี้เฮาผูกใส่ทางข้าง มันก็จ่องลงมาพี่น้อง มันจ่องผูก มันเหยียบ เฮาก็เสียดาย มันเหยียบใส่ขี้มัน มันบ่กินบัดนี้พี่น้อง ทั้งข้างทั้งหยัง บ๊อบบี้ก็เลยเลือกว่าสิอันนั้นกับครูจ่อยพี่น้อง สิขนกับครูจ่อย ขนเอาแล้วก็หญ้าปลูกอยู่เบื้องน่ะก็ตายเลยพี่น้อง เพราะมันกัดเด้ เวลาเฮาเอาเข้าแล้ง แต่ว่าเฮาก็ผูกหั้นแหละ มันกัดมันเหยียบ เฮาก็เลยสิเอาออกนี่เฟืองนี่ เพราะว่าสิเอางัวปีใหม่มา ที่ปีใหม่ซื้อกับเฒ่าหำน้อยเนาะ เฮาสิเอามาผูก เฮาก็เลยขนออก งัวกะจักโตบะ งัวบ๊อบบี้กะสามสี่โต งัวห้า ควายสี่โตเนาะ ควายสี่โต ควายสี่โตพี่น้อง แล้วก็เฮาก็สิขนไว้ เฮาก็ผูก เพราะว่าเฮาผูกข้างนะ งัวใหญ่ งัวเถิกบ่ โอ้ย งัวเถิกเว้าไปแล้วบัด ควายเถิกพี่น้อง แล้วก็เฮาก็สิขนปะ เดี๋ยวบ๊อบบี้สิดึงลงมา สิหาบ คือดูแต่ว่า
เอากิ่งลงมาโลด
กิ่งลงมาบ่ เอ้า
จับตัวมันบอกอันนี้ มันหลุดแล้ว เฮาก็มัดใหม่ บัดเฮาเอาเชือกมัดเอา โอ้ย พาเอาออกไปยังเฮ้ย ต้องไปเหยียบเอง คันแล้วก็ตัวใหญ่ก็ฆ่าตัวนี้ นี่เอาตัว
หาจังได๋
หนูก็กินน้ำเบิดแล้ว
โอ้ พูดขาด
ขาดกระช่างมันนะ เอาเชือกมาเอา หนูก็กัดตัวหนู
อ้าว ขาด เอาไปทางอันนี้ครับ นี่
นี่เขา เอาเชือกมามัดเอา
มันหลุด บ่ได้มันขาด
โอ้ย หามา
เนี่ย
เยียบขี้ โอ้ย
นี่มาอีพ่อแล้วมัดอันนี้เอานะ
บ่ มันเฮิงมันก็ปล่อย แบกเอาค่ะ บ่อันนี้ค่ะ
แบกเอาบ่
บ่อยากหาก็แบกเอา อยากมันขาด มันจะได้
อันน่ะ โอ้ แฮงบ่ได้ซ้ำ เสือกมีบ่อยู่เถียง
นี่เท่าไรอันพุ้น แบกเมื่ออันหนึ่งก็เอาเสือกมา
ย่อมาให้ข่อยแหน่อันหนึ่ง
จับเสือกให้ติล่ะ จับเสือกสิ
แล้วเฟืองเนี่ยบางอย่างมันดูด ใส่เสือกมาเลยพี่น้อง
โป่งให้คือหาเพื่อนก็เนี่ย มันใส่
มันเสือกของยากมันได้บ่
ได้ เสือกยากไปยาก นี่ตัวน้อยตัวหาพืชมันจังแย้มจะแย้มจะอันหาจะบ้า
เครื่องมันเป็นดอกไอ้โคนใช่ไหมจ๊ะ เขาเอิ้นโคนนะพี่น้อง แต่ดอกไอ้ตาบะ ตอนเขาเหยียบปักได้
ไปแตกกลางทางไปเนาะ
โอ้ย แต่ว่ามีอีกขี้มันเลยนี่
ฮุบขี้มันออกก่อนเลย กอกมือ
โอ้ย ฮุบขี้งัวออกก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ๊อบบี้มัดแล้วเลยพี่น้อง มัดทักอะไรอันหนึ่ง นี่ สิแบกอ่ะ ມັນຈັ່ງໄວ ຄູຈ່ອຍໄດ້ສອງສາມຖ້ຽວດອກ ຂ້ອຍບໍ່ທັນໄດ້ພໍຖ້ຽວ. ແກະກັບໂຕນີ້ກ່ອນຊະ ຖ້າເບິ່ງເນາະວ່າເຮົາຊິແລ້ວບໍ່ ເຮົາເຮັດຢູ່ ໃຫ້ມັນແລ້ວມື້ດຽວເນາະ ບໍ່ຢາກເຮັດໄດ້ມື້ໄດ້ເວັນ. ເສື້ອກະຍາວແທ້ໆ. ຕອນນີ້ບອບบี้ກັບຄູຈ່ອຍກະຂົນມາຖຽງແລ້ວ ເອົາຂຶ້ນຖຽງນຳສອງຄົນນະ. ບອບบี้ຊິເປັນຄົນຍື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບອບบี้ຊິເປັນຄົນຍື່ນຄູຈ່ອຍຂຶ້ນຫົວຄັນໄດ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີໃຜຖ່າຍໃຫ້ ນີ້ຄູຈ່ອຍເອົາຂຶ້ນນຳນະ. ມັນຊິຝົນບໍ່ຕົກ ຟ້າໃສ່ບໍ່? ດຽວບອບบี้ຂໍໂຕອີກກ່ອນເດີ ບໍ່ມີຜູ້ໃດ ບໍ່ມີຜູ້ໃດຊ່ອຍ. ເຮົາຊິອັນນັ້ນ ເຍາະໃຫ້ຄູຈ່ອຍ ຊິຂຶ້ນທາງຄັນໄດ. ດຽວບອບบี้ຊິເອົານີ້ກ່ອນ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ເດີພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເປັນມື້ຕໍ່ມາເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ບອບบี้ກັບຄູຈ່ອຍຂົນເຟືອງແລ້ວແລ້ວເນາະ ບອບบี้ກໍມາໄວ້ຖຽງພີ່ນ້ອງ ເອົາຂົນຈາກໂຮງຮຳມາໄວ້ຖຽງ. ມື້ວານນີ້ເຮົາຂົນແລ້ວ ເຮົາຂົນແລ້ວແຕ່ມື້ວານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍເປັນບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າໆພີ່ນ້ອງ. ບອບบี้ຂົນແລ້ວເດີເຟືອງ ມື້ວານນີ້ແຟນມາຂົນຊ່ອຍເນາະ ແຕ່ວ່າບອບบี้ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບຫັ້ນນະ. ຂົນແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນີ້ເຟືອງທາງຫຼັງເຕັມຢູ່ ໄວ້ຫ້ອງໜຶ່ງ ຫ້ອງທາງຫຼັງບອບบี้ບ່ອນເບື້ອງຫາ ປາໄປນອນຍາມດຳນາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວບອບบี้ໃຫ້ເບິ່ງບັນຍາກາດ ບອບบี้ເອົາອອກແລ້ວ ບອບบี้ມາແຕ່ເຊົ້າ ບອບบี้ມາເອົາງົວຄວາຍອອກແລງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຊິ່ງມື້ນີ້ບອບบี้ຊິໄດ້ໄປອັນນັ້ນ ເອື້ອຍວັນ ພາເອື້ອຍວັນໄປອັນນັ້ນແຫຼະ ໄປທຳທຸລະຢູ່ປາກເຊ ຫຼືວ່າຈັດພັນແຫຼະ ແຕ່ບອບบี้ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໃຫ້ບອບบี้ພາໄປ. ຕອນນີ້ບອບบี้ກໍເລີຍວ່າ 7-8 ໂມງເນາະ ຕອນນີ້ປະມານ 6 ໂມງພີ່ນ້ອງ. ບອບบี้ມາ ບອບบี้ວ່າຊິໄປເອົາງົວຄວາຍອອກແລງໃຫ້ຄູຈ່ອຍ ບອບบี้ກໍຊິເຂົ້າເມືອຫັ້ນນະ ກໍໄກເຕີບເດ້ພີ່ນ້ອງ ຍ່າງກໍປະມານ 20 ນາທີ ຍ່າງນະ ຄັນຜູ້ໃດຍ່າງບໍ່ໄຫວ ໄປທຳທຸລະຢູ່ປາກເຊເນາະ. ບອບบี้ກໍມາແຕ່ເຊົ້າມາ ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງກ້າພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າໆ ກ້າຫັ້ນຢາກພໍໃສ່ຝຸ່ນແລ້ວ ພໍໃສ່ຝຸ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າອັນນັ້ນ ແຕ່ວ່າຝົນຫາກະຕົກມື້ວານນີ້ ບອບບີ້ກັບຄູຈ່ອຍກະຂົນເຟືອງເລີຍນີ້ ກ້າເຮົາມັນຍາວແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ພໍໃສ່ປຸ໋ຍເດັ່ງແລ້ວກະດຳເລີຍ ແຕ່ວ່າຝົນມັນມາຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນພໍປຽກຊື່ໆ ຈົນມັນແຕກເຂີບພຸ້ນ ມັນແຕກເຂີບ ທາງໃນກະແຕກໄດ້ພີ່ນ້ອງ ແຕກແລ້ວພໍມັນຕົກ ແລ້ວມັນກະມາໃສ່ອັນນັ້ນຊື່ໆ ຕົກແລ້ວກະແຕກໃສ່ເຂີບ ມັນກະບໍ່ທົ່ວ. ບອບບີ້ຈະໄປເອົາຄວາຍງົວອອກເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປ ຕອນນີ້ບອບບີ້ຊິໄປເອົາງົວອອກ ເອົາງົວອອກກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າຈະເອົາງົວອອກແຖວໄກໆນະ ແລ້ວເອົາຄວາຍຄູຈ່ອຍໄປເນາະ ໄປຫົວໜ້າ. ຂົນເຟືອງມື້ວານນີ້ມັນເຫ່ຍ. ຈັກຜູ້ໃດຢູທູບຊື່ງົວຄວາຍ. ອັນນີ້ເຮົາຂົນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເຮົາກໍເລີຍມາຜູກ ເອົາ ງົວບອບບີ້ສີ່ໂຕ ງົວອີ່ແມ່ ງົວກະທິງ ໂຕຢູ່ກາງ ງົວກະທິງ. ເອົາ ຈຸບໆ ຈຸບໆ. ດຽວບອບບີ້ຊິເອົາງົວອອກແຕ່ງກ່ອນ. ໂອ້ ງົວຄຸນ ເອົາ ນີ້ ງົວໂຕນັ້ນ ຄວາຍແມ່ສາວສົງໄສຖືພາພີ່ນ້ອງ ຄວາຍແມ່ສາວ ອັນນີ້ ບ້ານບອບບີ້ເອີ້ນຄວາຍແມ່ສາວ ພີ່ ສົງໄສຖືພາບໍ່ ຈັ່ງວ່າງາມມັນແທ້ໆ. ນີ້ບໍ່ທັນຊົນເຄົ້າ ໂຕຫ້າວອີ່ຫຍັງແດ່ ອີກ 4-5 ມື້ເຮົາຊິໄດ້ຊົນເຄົ້າແລ້ວນະ ດຶງຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູກກະຍາກ ຜູກມັນຢ້ານສ່ຳໃດສ່ຳໜຶ່ງມັນແລ່ນ ຕົ້ນໄມ້ສ່ຳແຂນນີ້ມັນກະຢາກຂາດໄປພຸ້ນນະ. ເອົາ ຂີ້ລະໂຕນັ້ນ ຊິປະໃຫ້ມັນຢຽບເນາະ ເຟືອງນີ້ ຄູຈ່ອຍວ່າປະໃຫ້ມັນຢຽບແລ້ວກໍເອົາລົງໃຫ້ນະ. ມາຊິເກະ ເອົາໄປກິນຫຍ້າ ໂຕນັ້ນແນບນີ້ເດ້ ໂຕນັ້ນ. ໂອ້ຍ บ๊อบบี้บ่ได้ไปไสพี่น้อง คันบ่ได้ไปนอกก็เลี้ยงงัว มาเลี้ยงงัว อุ้ย มา ตัวน่ะ เดี๋ยวบ๊อบบี้เอางัวออกก่อน งัวบ๊อบบี้ก็สิปะไว้ใกล้แล้งมันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เคี่ยนไปเบื้องนั้น เบื้องห้วยพี่น้อง อันนี้ ตอนนี้มันสิแดดออกอะ บ๊อบบี้ใกล้ๆ คอก ใกล้ๆ เถียง มีแต่สิเอาควายหั้นลงไปหัวนาอยู่พู้น อยู่บ่อนกกขามพู้นพี่น้อง เอาไป พอได้ครูจ่อยเอาแต่ควายหั้นขึ้นมา ก็ผูก แต่ก็งัวมันอยู่ไกลนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิหนี มื้อนี้เฮาสิหนี เฮามีเวียก เฮาก็เอามางัวออกถ่า โอ้ ฟ้าฮ้อง บรรยากาศยามเช้าๆ นี่เฒ่าออกมาแล้ว เฒ่าหำน้อย เมื่อยๆ พี่น้อง ก็บ่ทันแดดเลย ทางหลังบ๊อบบี้มันเดือมเด้อ เพราะมันแดด อันนี้ เอางัวเอาควายออกแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เมื่อย กะก็สิพอได้ลำแล้ว จักหน่อยก็ได้เห็นบ๊อบบี้ดำนาเด้อพี่น้อง เอางัวเอาควายออกแล้ว จักหน่อยบ๊อบบี้ก็สิได้เมือบ้านเด้อพี่น้อง พาไปบ้านไปอันนั้น ไปหยังวะ ไปจัดพันธุ์เนาะมื้อนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้บอกบ่จัก <laughs> แต่ว่าเฮาก็บอกเลยเนาะ ก็อย่างพี่น้อง เฮาบ๊อบบี้ก็สิไปเวียกเด้อ ไปซื้ออันนั้นมาใส่รถ แล้วก็สิเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ๊อบบี้เด้อ โอ้ ฟ้าฮ้อง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ฟ้าฮ้องเนี่ย บ๊ายบาย